อุ้ยสเปคเลยอ่ะ
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัว
เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
ไอ้บัวไอ้บัวเป็นฆาตกร มันไม่ได้เป็นเอ้ยอีนี่เป็น อีนี่อ้าว ว้ายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันตายถือดาบ อาจจะเอือ เอออ่ะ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 ตาย ตาย เอ้ยจะอาจารย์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  ยิงโดนเพื่อนตัวเองไอ้เหี้ยตื่นตื่นตื่นเอ้ยเอ้ากูเป็น นี่แหละกูเป็นนักสืบมายอดนักสืบโคตรหน่วยไปตามล่าพวกมึงใครเป็นฆาตกรเสร็จกูแน่ อ้าว
お前はも
อ้าว เอ้ย เอ้ยสาวสาวสาวกูไม่สาวน้อยไปไหนแล้ววิ่งเร็วเหลือเกินเอ้ยไม่สาวน้อย เอ้ากูตายแล้วเดี๋ยวเฮ้ยอีที่นี่มีธนู ตามตามไอ้นี่ไป เราจะตามนายเองเสื้อดำนายมีธนูเรารู้ว่านายมีธนูนายจะมาปกป้องฉันได้ใช่ไหม ใช่ไหมน้อง เฮ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยสาวสาวหมวกไม้ สาวน้อยไอ้ว่าไงจ๊ะ <laughs> จะเอ๋ โอ้